สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการ จัดงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปี หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง รูป พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีบังสกุลอุทิศส่วนกุศล แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปี โดยมีคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายนิรุตสุทธินนท์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมงาน ณ บริเวณสนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการค่ะ จากนั้นนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เป็นประธานในพิธีมอบเข็มเสมาคุณูปการ และประกาศเกียรติคุณบัตร แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ แก่กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย และมอบเข็มเชิดชูเกียรติ และประกาศเกียรติบัตร ให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ ราย โดยมีคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายนิรุตสุทธินนท์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมงาน ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการค่ะ